น้ำตก น้ำตกไทรโยคน้อย ช่วงตอนบนๆของน้ำตก เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นเจี๊ยบ น้ำไหล ลดหลั่นกันลงมา เย็นเจี๊ยบชื่นใจ ความงามตามธรรมชาตินั่นเอง ช่วงบ่ายโมง พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ กำลังหลั่งไหลกันเข้ามา เที่ยวชมความงาม ของน้ำตก ไทรโยคน้อยนั่นเอง
ยืนถึงไหมยืน เอออย่าลงไปลึกอย่าไปลึก
ถ้าเป็นฤดูฝน ก็จะมีน้ำหลากหลาย ถ้าเข้าสู่ฤดูแล้งก็จะเป็นธรรมดาของธรรมชาติ น้ำก็จะไหลน้อยลงนั่นเอง
เทียบเลยอ่ะ
ปักหมุด มาเที่ยวชมน้ำตกไทรโยคน้อยในวันหยุด ลูกหลานจะได้ชื่นอกชื่นใจ
มันไม่กัด ปลามันไม่ตัวใหญ่